วิธีใช้เงิน หนึ่งหมื่น บาทเฟสสามผ่านแอปธนาคารจะมีขั้นตอนและวิธีการอย่างไรบ้าง ดูคลิปนี้บุ๋มมาเล่าให้ฟังนะคะ สวัสดีค่ะ พบกับบุ๋มในช่อง Mommy Boombim นะคะ คลิปนี้มาพบกับบุ๋มในวันที่ สาม เมษายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ ก่อนไปรับชมนะคะ ใครยังไม่เคยกดติดตามฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วย แล้วถ้าเกิดว่าใครที่ดูคลิปนี้คิดว่าดีมีประโยชน์ฝากกดแชร์ไปให้ด้วยนะคะ เอาล่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ บุ๋มก็ยังพาทุกคนเนี่ยมาตามติดนะ โครงการแจกเงิน หนึ่งหมื่น บาทเฟสสามนั่นเองนะคะสำหรับกลุ่มวัยรุ่นนะคะ สิบหกถึงยี่สิบ ปีเนี่ยจะได้ก่อนนะคะทุกคน ซึ่งคาดว่ากระทรวงคลังนั้นจะนำเงิน หนึ่งหมื่น เฟสสามนะคะ เข้าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีหรือครม.ภายในเดือนเมษายนนะคะ ซึ่งการโอนเงินเข้ากลุ่มวัยรุ่นที่ได้รับสิทธิ์นะคะกว่า สองจุดเจ็ด ล้านคนเนี่ยนะคะ ภายในไตรมาสที่สองของปี หกแปด นะคะ ก็คือระหว่างเดือนเมษายนจนถึงมิถุนายนนั่นเองนะคะ ทีนี้เงื่อนไขสำหรับคนที่ได้รับสิทธิ์นะคะ ก็คือ สิบหกถึงยี่สิบ ปีนะคะ ต้องเกิดวันที่ สิบหก กันยายน สองห้าสี่เจ็ด ถึง สิบหก กันยายน สองห้าห้าหนึ่ง นะคะ ซึ่งล่าสุดนะคะ ท่านรักษาการแทนรัฐบาลดิจิทัลนะคะ หรือ ดี จี เอ ค่ะ เขามีการเปิดเผยนะคะ ว่าระบบ Payment Gateway คือเทคโนโลยีที่รวบรวมการถ่ายโอนข้อมูลการชำระเงินของลูกค้านะคะ ไปยังผู้ขายที่ ดี จี เอ นั้นได้พัฒนาเชื่อมต่อการใช้ระหว่าง Digital Wallet ที่ทางรัฐบาลนั้นเตรียมโอนเงินให้กับกลุ่มอายุ สิบหกถึงยี่สิบ ปีนะคะ จำนวนเงิน หนึ่งหมื่น บาทใช้จ่ายกับธนาคารนะคะ แล้วเสร็จภายในวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม หกแปด ค่ะ ซึ่งขณะนี้นะคะ ทางทางธนาคารและ นอนแบงก์ ต่างๆนะคะ เข้าร่วมโครงการกว่า ยี่สิบ แห่งแล้วค่ะ ส่วนเรื่องของความปลอดภัยนะคะ เขาก็บอกเอาไว้นะคะว่าสำนักงานคณะกรรมการรักษาความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์แห่งชาติและหน่วยงานภาครัฐเนี่ยได้ทำการตรวจสอบแล้วนั่นเองค่ะ นอกจากนี้นะคะ การใช้จ่ายเงิน หนึ่งหมื่น เฟสสามนะคะ ผ่านดิจิทัล ให้ใช้จ่ายผ่านแอปธนาคารพร้อมยกตัวอย่างการใช้กับร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการนะคะว่าหากผู้ได้รับสิทธิ์มีแอปธนาคารของแบงก์สีเขียวอยู่แล้วก็สามารถใช้จ่ายได้ทันทีเลยค่ะ โดยแบงก์นะคะเขาจะมีการเปิดเมนูบนแอปนะคะ ชื่อว่าเมนู Digital Wallet ค่ะทุกคนขึ้นมานะคะ เพื่อทำการสแกนใช้จ่ายกับร้านค้านั่นเองค่ะสำหรับวิธีการใช้จ่ายเงิน หนึ่งหมื่น เฟสสามนะคะ หลังจากกระทรวงคลังนั้นทำการโอนเงิน หนึ่งหมื่น บาทภายในไตรมาสที่สองของปี หกแปด ให้กับผู้ได้รับสิทธิ์นะคะ ซึ่งก็จะมีคนที่ได้นะคะ สองจุดเจ็ด ล้านรายกันเลยนะคะ ซึ่งคนที่จะใช้จ่ายผ่านแอปธนาคารได้ก็คือ หนึ่ง แอปเท่ากับ หนึ่ง สิทธิ์นะคะทุกคนว่าเฟสสามนี้นะคะ น้องๆคนไหนได้รับเงินนะคะ ได้รับสิทธิ์ หนึ่งหมื่น บาทแล้วนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ ไปเปิดบัญชีนะคะ กับธนาคารไหนก็ได้ หนึ่ง เครื่องนะคะ ใช้ได้ หนึ่ง สิทธิ์และ หนึ่ง ธนาคารต่อ หนึ่ง สิทธิ์นั่นเองนะคะ และวิธีการใช้นะคะ ก็จะมีทั้งหมด สี่ ช่องทางการสมัครด้วยกันนะคะ ถ้าเกิดว่าใครใช้ธนาคารไหนก็ดาวน์โหลด My Mobile Banking นะคะ M Banking ของธนาคารนั้นเข้ามาได้เลยนะคะ ซึ่งยกตัวอย่างนะคะ บุ๋มยกตัวอย่างเป็นธนาคารกสิกรไทยนะคะ เพราะว่าคนทั่วไปก็คือมีใช้กันเยอะมากๆนะคะ หนึ่งเลยนะคะ สมัครผ่านมือถือนะคะ ใครมีโทรศัพท์นะคะ ก็สามารถสมัครได้เลยนะคะ ซึ่งจะต้องมีบัตร เอ ที เอ็ม นะคะ บัญชีธนาคารกสิกรไทยนะคะ แล้วก็สมัครผ่านตู้ เอ ที เอ็ม นะคะ โดยใช้บัตรเดบิตธนาคารกสิกรไทยค่ะ สมัครที่สาขานะคะ โดยใช้บัญชีธนาคารกสิกรค่ะ เกิดว่าใครนะคะไปเปิดบัญชีนะ ไม่ต้องการ เอ ที เอ็ม นะคะ เพราะว่า เอ ที เอ็ม เนี่ยจะเสียค่าธรรมเนียมนะคะทุกคน แนะนำให้เปิดบัญชีธนาคารนะคะ แบบไม่มีไม่ไม่รับ เอ ที เอ็ม นะคะ แล้วก็ให้ทางเจ้าหน้าที่ธนาคารนะคะทำแอปพลิเคชันธนาคารให้นะคะ และสำหรับพี่ป้านาคนไหนยังไม่มีบัญชีธนาคารนะ บุ๋มแนะนำให้ไปเปิดบัญชีรอเอาไว้เลยนะคะ โอเคค่ะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้หวังว่าทุกคนจะเข้าใจแล้วก็ทำความเข้าใจไปพร้อมๆกันนะคะ ว่าก็ใช้ผ่านบัญชีธนาคารนะคะ สำหรับเงิน หนึ่งหมื่น เฟสสาม น้องๆหนูๆคนไหนไม่เข้าใจเนาะก็สามารถคอมเมนต์สอบถามกันได้เลยนะคะ ส่วนเขาจะโอนเงินวันไหนเดี๋ยวบุ๋มมาแจ้งให้ทราบอีกทีนะคะ ตอนนี้ก็คือยังเลื่อนไปก่อนไม่ทันสงกรานต์ค่ะ ยังไม่ได้เข้าในที่ประชุมครม.เลยนะคะ และร้านค้านะคะ ก็ยังไม่มีการเปิดให้ลงทะเบียนเข้าร่วมกันเลยค่ะเนาะก็ยังยึดไทม์ไลน์เดิมอยู่นะคะ ไตรมาสที่สองนั่นเองค่ะ เอาละค่ะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ใครมีคำถามสงสัยอยากสอบถามเพิ่มเติมเรื่องใดก็คอมเมนต์พูดคุยกันมาด้านล่างได้เลยนะ เดี๋ยวมาทำเป็นคลิปวิดีโอตอบคำถามให้ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ